ลืมไม่ซาคนรอพอไปอยู่ปลานูลืมไม่ซาชอมตรูคนที่อยู่ปลานี้
ไม่มีแม้วี่แววแขวกลับมาที่โซพีเธอลืมคำฉันที่เสียแล้ว
ไปไม่หวนเรินไม่ลบหาไม่พบแล้วมันยับไม่เจ็บ
ลืมแล้วซา โนรารองแงงเล่นละไปไกลให้อูด หวานเจี๊ยบ
ข่าวไม่ส่งคนไม่เห็นหรือมันจะเป็นละเหมือนเช่นเขาพูด
ดูดีดงก็ดูดีดง มันเป็นเหตุตะลึง
โอ้แม่ดอกลำดวนเนื้อนวลละคนที่บ่าวเคยหยอกหรือว่าเธอจะหลอกกลับกลอกให้ต้องช้ำอุรา
พอไปอยู่กรุงเทพก็ลืมคำสัญญา พอไปเจอดารา ก็ลืมนายนางลุง
โอ้แม่ดอกดาลางามตาละแม่ฟ้าวิไล ตั้งแต่ไปอยู่ไกลเป็นไงมั่งละนอคนดี
ตั้งแต่จากจอดใต้ไปลูกกรุงแสงสี
ไปลงไปลงไปลง
หรอยเว่อร์ เจอดีแน่